การผูกติดด้วยความเพลิน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ ภิกขุจึงชื่อว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองพระเจ้าข้า มิคชาละ รูปทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยตา อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่า ภิกขุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้น เมื่อภิกขุเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นอยู่ นันทิย่อมเกิดขึ้น เมื่อนันทิมีอยู่ สาราคะย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะย่อมมี มิคชาละ ภิกขุผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละ เราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง มิคชาละ เสียงทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยหู อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่า ภิกขุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมา ซึ่งเสียงนั้น เมื่อภิกขุเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมา ซึ่งเสียงนั้นอยู่ นันทิย่อมเกิดขึ้น เมื่อนันทิมีอยู่ สาราคะย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะย่อมมี มิคชาละ ภิกขุผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละ เราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง มิคชาละ กลิ่นทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยจมูก อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่า ภิกขุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมา ซึ่งกลิ่นนั้น เมื่อภิกขุเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมา ซึ่งกลิ่นนั้นอยู่ นันทิย่อมเกิดขึ้น เมื่อนันทิมีอยู่ สาราคะย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะย่อมมี มิคชาละ ภิกขุผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละ เราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง มิคชาละ รสทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยลิ้น อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมา ซึ่งรสนั้น เมื่อภิกขุเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมา ซึ่งรสนั้นอยู่ นันทิย่อมเกิดขึ้น เมื่อนันทิมีอยู่ สาราคะย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะย่อมมี มิคชาละ ภิกขุผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละ เราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง มิคชาละ โผฏฐัพพะทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยกาย อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมา ซึ่งโผฏฐัพพะนั้น เมื่อภิกขุเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมา ซึ่งโผฏฐัพพะนั้นอยู่ นันทิย่อมเกิดขึ้น เมื่อนันทิมีอยู่ สาราคะย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะย่อมมี มิคชาละ ภิกขุผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละ เราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง มิคชาละ ธรรมทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยมโน อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมาซึ่งธรรมนั้น เมื่อภิกขุเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมาซึ่งธรรมนั้นอยู่ นันทิย่อมเกิดขึ้น เมื่อนันทิมีอยู่ สาราคะย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะ ย่อมมี มิคชาละ ภิกขุผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละ เราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง มิคชาละ ภิกขุผู้มีปกติอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ ถึงจะเสพเสนาสนะ อันเป็นป่าและป่าทึบ ซึ่งเงียบสงัด มีเสียงรบกวนน้อย ไร้ซึ่งลมจากผู้คน ควรเป็นที่ทำการอันสงัดของมนุษย์ สมควรเป็นที่หลีกเร้นเช่นนี้แล้วก็ตาม ถึงอย่างนั้น ภิกขุนั้น เราก็ยังคงเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะว่าตัณหานั่นแหละ เป็นเพื่อนสองของภิกขุนั้น ตัณหานั้น อันเขายังละไม่ได้ ดังนั้น ภิกขุนั้นเราจึงเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ ภิกขุจึงชื่อว่า เป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว พระเจ้าข้า มิคชาละ รูปทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยตา อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้น เมื่อภิกขุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้น นั่นแหละ นันทิย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีอยู่ สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่ สัญโยคะย่อมไม่มี มิคชาละ ภิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลิน นั่นแหละ เราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว มิคชาละ เสียงทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยหู อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งเสียงนั้น เมื่อภิกขุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งเสียงนั้น นั่นแหละ นันทิย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีอยู่ สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่ สัญโยคะย่อมไม่มี มิคชาละ ภิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลิน นั่นแหละ เราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว มิคชาละ กลิ่นทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยจมูก อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งกลิ่นนั้น เมื่อภิกขุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งกลิ่นนั้น นั่นแหละ นันทิย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีอยู่ สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่ สัญโยคะย่อมไม่มี มิคชาละ ภิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลิน นั่นแหละ เราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว มิคชาละ รสทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยลิ้น อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งรสนั้น เมื่อภิกขุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งรสนั้นนั่นแหละ นันทิย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีอยู่ สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่ สัญโยคะย่อมไม่มี มิคชาละ ภิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลิน นั่นแหละ เราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว มิคชาละ โผฏฐัพพะทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยกาย อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมาซึ่งโผฏฐัพพะนั้น เมื่อภิกขุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมาซึ่งโผฏฐัพพะนั้น นั่นแหละ นันทิย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีอยู่ สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่ สัญโยคะย่อมไม่มี มิคชาละ ภิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลิน นั่นแหละ เราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว มิคชาละ ธรรมทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยมโน อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งธรรมนั้น เมื่อภิกขุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งธรรมนั้นนั่นแหละ นันทิย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีอยู่ สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่ สัญโยคะย่อมไม่มี มิคชาละ ภิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลิน นั่นแหละ เราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว มิคชาละ ภิกขุผู้มีปกติอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ แม้จะอยู่ในหมู่บ้านอันระคนไปด้วยภิกขุ ภิกขุณี อุบาสก อุบาสิกา พระราชา มหาอมาตย์ของพระราชา เดรัจฉี สาวกของเดรัจฉีทั้งหลายก็ตาม ถึงอย่างนั้น ภิกขุนั้นเราก็ยังคงเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะว่าตัณหานั่นแหละเป็นเพื่อนสองของภิกขุนั้น ตัณหานั้นอันเขาละได้แล้ว ดังนั้น ภิกขุนั้นเราจึงเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว